ພີ່ນ້ອງເນາະ ເປີດຄລິບເປີດພາບອອກມາກະເປັນພາບບັນຍາກາດນ້ຳໄຫຼຈະຫຼອກຈະຫຼອກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງນ້ອງທາຍ ນ້ອງໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກຳລັງເຮັດພິສັງຢູ່ເດ້ກັບຕູ້ແມ່ເນາະ. ສະບາຍດີແມ່ ພາກັນເຮັດຫຍັງນີ້?
ໜໍ່ໄມ້.
ເຈົ້ານະລ້າງໜໍ່ໄມ້. ໂອ້
ຕົ້ມ.
ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ນ້ອງເພິ່ນເນາະໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ນ້ອງໄມ້ໄປພີ່ນ້ອງ.
ໄມ້.
ໄດ້ຫຍັງແມ່ໝໍໃຫຍ່ແທ້ນະ.
ອັນນີ້ກະ
ເຂົ້າ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຈົບ.
ຄອບຄົວນ້ອງທາຍນ້ອງໄມ້ກະອີ່ຕົ້ນເພິ່ນນຳອີກແດ່ <laughs> ແລ້ວກໍບໍ່ມີຄືກັນ.
ເຮົາກໍເຮືອນຍັງບໍ່ແລ້ວ.
ຕອນນີ້ຊິວ່າໃຫ້ປະຕູອາລຽກ 7 ປີເນາະ. ເລື່ອງທີ່ດິນເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນຊິຂາຍກະ
ມັນເບິ່ງດິນຢູ່ຫັ້ນ ໃກ້ໜອງນ້ຳ ມັນບໍ່ແພງປານໃດ.
ເທົ່າໃດ?
ເຄື່ອງ
ພີ່ນ້ອງເນາະ ເປີດຄລິບເປີດພາບອອກມາກະເປັນພາບບັນຍາກາດນ້ຳໄຫຼຈະຫຼອກຈະຫຼອກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງນ້ອງທາຍ ນ້ອງໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກຳລັງເຮັດພິສັງຢູ່ເດ້ກັບຕູ້ແມ່ເນາະ. ສະບາຍດີແມ່ ພາກັນເຮັດຫຍັງນີ້?
ໜໍ່ໄມ້.
ເຈົ້ານະລ້າງໜໍ່ໄມ້. ໂອ້
ຕົ້ມ.
ລ້າງຕົ້ມກິນເອງນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ຕົ້ມໃຫ້ລາວກິນ.
ຕົ້ມໃຫ້ນ້າບ່າວກິນອີກ. ໂອ້ ທາງນ້ອງໄມ້ໄດ້ໃສ່ເຮັດຫຍັງຢູ່? ຊັກຜ້າຫົ່ມເນາະ.
ໂດຍ.
ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ຫຼັງຈາກຫາກິນເມື່ອວານນີ້ແລ້ວກໍມາ
ໂດຍ
ຊັກຜ້າຊັກແພບາດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດບໍ່ມື້ເຊົ້ານີ້?
ມື້ເຊົ້ານີ້ໄປຫາໜໍ່ໄມ້.
ຫາໜໍ່ໄມ້ມາ.
ໂດຍ.
ມາແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ຂາຍແລ້ວບໍ່?
ຕົ້ມ.
ຍັງຕົ້ມຢູ່.
ໂດຍ.
ຕົ້ມໃຫ້ນ້າບ່າວນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ໄປແຕ່ຈັກໂມງເຊົ້ານີ້?
ໄປແຕ່ 6 ໂມງ.
ໄປແຕ່ 6 ໂມງພຸ້ນ.
ໂດຍ.
ອໍ ມາແລ້ວກໍຊັກຜ້າຫົ່ມ. ຜ້າຫົ່ມເຈົ້າເອງບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ຊັກແຕ່ເຊົ້າ ໂອ້ຍ ຝົນມືດຝົນຄ່ຳ ຢ້ານຝົນຕົກຄ່ຳເດ້ຂ້ອຍ.
ໂດຍ.
ອໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜ້າຫົ່ມນ້ອງຜົມຍັງ ເຈົ້າກໍຊັກໃຫ້ເບິດບໍ່?
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປຫາປາເນາະ ຫາໜໍ່ໄມ້ກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ຕື່ນເຊົ້າມາແມ່ນໄປຫາໜໍ່ໄມ້ໂລດ.
ໂດຍ.
ຕອນແລງບໍ່ມີຫຍັງກິນກໍໄປຫາ
ໂດຍ
ໄອ້ປາເນາະ.
ມັນຫາໜໍ່ໄມ້ ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ. ຫາໜໍ່ໄມ້ 11 ໂມງໄປຊ້ອນ. ຊ້ອນປາ.
ຊ້ອນປາ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ຊ້ອນປາ ເຮົາລົ້ມ.
ຮະ?
ເຮົາລົ້ມ.
ລົ້ມ.
ໂດຍ ເຮົາໄປຊ້ອນ.
ອໍ ແຂນຈົນບວມເນາະ.
ໂດຍ.
ລົ້ມໃສ່ຫຍັງລູກ?
ເຮົາລົ້ມ ເຮົາໄປຊ້ອນ.
ໄປຊ້ອນນະ ລົ້ມໃສ່ຕາຝັ່ງຫ້ວຍ.
ໂດຍ.
ອໍ ເຈັບບໍ່?
ມື້ນີ້ບໍ່ເຈັ
มื้อนี้บ่เจ็บปานใดเมื่อวานนี่เจ็บบ่
โดย
ระมัดระวังนะลูกเอ้ยเนาะไปผู้หญิงผู้หญิงซ้ำพี่น้องเอ้ยโอ้ยน้ำก็เพียงคอ
โดย
อาบลอยน้ำเป็นอยู่บ่
เป็น
เป็นอยู่เนาะ
โดย
มาพบพ้อกันตอนเช้าๆมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ซักผ้าซักแพรไว้
โดย
แม่มาแต่ไกลคิดว่าบ่แม่นน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ซักผ้าซักแพรตอนเช้าน้ำก็ไหลลงนี้เนาะ
โดย
ห้องน้ำบ่นี่
ตอนนั้นห้องน้ำมีบ่อน
เพิ่นขุดห้องน้ำไว้เนาะ
โดย
ซักก็ซักใส่นี่เลยบ่นี่
โดยบ่มีมันซัก
บ่มีบ่อนซักกระซ้ำก็บ่มี
โดย
ซักแล้วแล้วบ่นี่ยังอยู่
ยัง
พาดใส่นี่แล้วก็ล้างออกบ่บัดนี้มันหนักเนาะ
โดย ล้างออกมันแดดแล้ว
อ๋อ อ๋อพี่น้องเนาะเอาซักผ้ามันแล้วซะเนาะ ซักผ้าซักแพรก็ลูกละ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะเป็น ตอนเช้าๆพี่น้องมาเยี่ยมมายามทางน้องทายน้องไม้หรือว่าทางครอบครัวเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็พอดีมื้อนี้ทางลุงจันทร์ก็มีงบประมาณมาแจ้ง ทางครอบครัวน้องเพิ่นเนาะ งบสมทบ
เบิ่งน้องเพิ่นก่อนน้อง
สร้างเรือนสร้างซานพี่น้องเอ้ย
ทางบ่บุญเพิ่น
โดย
เสียงน้ำตรวจตรวจอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย มาใกล้ว่าน้องเพิ่นดี้
โอ พี่น้องเอ้ยอ้าว
ซักผ้าซักแพร
<laughs> เนาะ กำลังซักผ้าบ่ลูกล่ะ
<laughs>
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ซักผ้าห่มสำนักซ้ำนะ หมดนี้ก็ซ้ำเพิ่นกะละมังเพิ่นก็
มงอันซักผ้าแล้วอันนี้เนาะ
ใส่ แม่น
ใส่ล้อเข็น เต็มไปด้วยปูนอยู่คือเก่า เนาะ สบายดี
สบายดี
<laughs>
แล้วแล้วบ่ลูกอ่ะ
ยัง
เอาให้ทางลุงจันทร์เพิ่นได้สัมภาษณ์สอบถามเพิ่นเติมเนาะ
ยังอยู่ ล้างมันล้างบัดนี้พี่น้องเนาะ
นี่ ทางตู้แม่เนาะ กำลังดังฟืนดังไฟ ต้มหน่อไม้ขายบ่
ให้ละเบ้ากิน
ต้มให้น้าบ่าวกิน
โดย
โอ้สบายดีน้องล่ะ
น้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้อาบน้ำหัวอยู่หัวยองอยู่พี่น้องเอ้ย
จุฟืนจุไฟหม้อ
ไปน้องไม้
บักใหญ่หนึ่งพี่น้องเนาะ
มาพี่กันมาน้ำพอพี่เด้อพี่น้องเนาะ
โอ้ ใส่ฟืนหลายเติบบ่แม่สุกนี่
โดย
เจ้าก็ไปหาบ่หน่อไม้กัน
นางขานางไม้
น้องไม้ไป
โดย นางไม้ไปหา
เทื่อหลายมีแต่น้องเพิ่นเนาะไปเนาะ
โดย
มีแต่น้องไม้ไปพี่น้อง
ไม้
ได้ยังแม่หมอใหญ่แท้นะ
ขายก็เมื่อย
โอ้เฮือนครัวเพิ่นลุลงมื้อนั้นนั่นบ่นี่
ขอว่าเฮ็ดแบบนี้ดีแล้วถ้าว่าคือแต่เก่าน่ะ
มันอยู่เทิงเนาะ
อันตรายพี่น้องเนาะมัน รู้อยากโยดลงแม่น
มีแต่ไม้ครับ
ต้มหน่อไม้ว่าฝากน้าบ่าวพุ่นน่ะเนาะ ฝากน้าบ่าวมาเวลามาเยี่ยมมายามเพิ่นก็ฝากต้อนเพิ่นว่า ที่บ่อนเซาะบ่อนซ่อมเพิ่นก็พี่น้องเนาะแต่เช้าๆได้พี่น้องเนาะ หน่อไม้หน่อมันมานี่
นี่แหละพี่น้องเนาะ ทางลุงจันทร์เพิ่นมียอดสมทบมาอีก 3,000 บาทพี่น้องเนาะรวมกับตัวเก่าก็
โดย
เป็น 8,000
เอาทางมาบุญสารวัตรก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคน สบายดี FC ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเนาะมามื้อนี้ตอนเช้าๆพี่น้องเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนขับขายคือฝนสิตกเนาะ ว่าฝนสิตกค่ำบั้งไฟบุญบั้งไฟ บ้านดงสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้เนาะทางลุงจันทร์ก็ มียอดสมทบเนาะ 3,000 บาทพี่น้องเนาะ ให้กับครอบครัวน้อง ไม้เนาะ ตอนนี้ก็มีอยู่ 8,000 ละพี่น้องเนาะแต่ว่าค่าดินนี่ ใต้ดินตอนนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขายเท่าใดเนาะแต่ว่าเจ้าของที่ดินเพิ่นมาแล้วเนาะเพิ่นสิมา แจ้งราคาเนาะ ทางทีมงานเนาะ หรือว่าทาง FC เบิดทุกท่านให้ฮู้ให้ทราบนำกันพี่น้องเอ้ยเอาจังได้ก็ดีอกดีใจเด้อเนาะทาง ครอบครัวน้องมาอีกเนาะถึงที่ว่ายังบ่ครบแต่ว่าก็ยังมียอดเพิ่มเติมเข้ามาเนาะทางบุญในนามสะพานบุญก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจนะทางผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะทางสหรัฐอเมริกาเนาะทาง USA พี่น้องเอ้ยเนาะได้มาสมทบ ผ่านช่องทาง ทางลุงจันทร์เนาะได้สมทบรวมกัน เนาะถือว่ายอดลุงจันทร์ตอนนี้มีอยู่ 8,000 บาทเนาะส่วนทางทีมงานอื่นก็ ส่วนทางทีมในทีมงานเฮาคนอื่นก็ยัง บ่ฮู้เนาะทางบ่าวเสียงบ่าวบุญบนปลาหรือว่าหลายๆคนในทีมงานเนาะก็ยังบ่ได้เห็นแจ้งมาพี่น้องเอ้ยเนาะส่วนทางบุญเองนี่ก็ยังบ่มีพี่น้องเนาะสิได้สมทบให้น้องเพิ่น เนาะก็มาถ่ายทำพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าพ่อพี่น้องเนาะ FC ทุกท่านพี่น้องเนาะได้ไปชม หรือว่าอีต้นสงสารน้องเพิ่นก็ ยินดีพี่น้องเนาะสดสวยน้องเพิ่นกันเข้ามาเด้อเนาะ <laughs> อันนี้ก็ทางเฮาก็ในนามสะพานบุญก็ เป็นได้แค่กระบอกเสียงเนาะให้พี่น้องถ่ายทำพี่น้องทำไปชมเนาะการช่วยเหลือ เนาะเจือจูนคนทุกข์คนยากคนที่ ไร้บ่อนอยู่อาศัยพี่น้องเนาะให้พี่น้องทำไปชม ถ้าว่าบุญวาสนาทางน้องเพิ่นมีเนาะ อาจสิมีดินของตัวเองก็ได้พี่น้องเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นซุมื้อนี้ก็คืออยู่ซุมื้ออยู่นี่ก็เป็นดินของเจ้าของดินเพิ่นเบิด แต่ว่าเพิ่นก็ยังใจดีพี่น้อง ให้อยู่ได้อาศัย 10 กว่าปีมาแล้วพี่น้องเนาะ อยู่ดินตอนนี้เนาะ คือประตูอาเลียคือกันเนาะ มีเฮือนมีซานเป็นของตัวเอง มีดินของตัวเองแล้วเนาะ ก็ดีมุกดีใจ แต่ก่อนเพิ่นก็อาศัยเจ้าของดินนี่แหละอยู่เนาะ เพิ่นก็ขายดินเพื่อไปสร้างเฮือน เจ้าของดินนี่กันเนาะ ขายดินตอนนั้นก็ซื้อรถจักรคันนี้พี่น้องเนาะ ที่ขายรถ ขายดินให้ประตูอาเลียก็ซื้อรถจักรแล้วก็เนาะ คันหนึ่ง จะได้กลับไปหาไปชมนำกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะ ทางเจ้าของดินว่าเพิ่นสิบอกราคามาเท่าใดเนาะ ดินตอนนี้กว้างหอมส่ำใด ไปเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย สังเกตน้องเพิ่นอาบน้ำแล้วเพิ่นแล่นขึ้นเฮือนนี่พี่น้อง น่าจะนอนนำกับอายะบ่พี่น้องเนาะ น่าจะนอนนำประตู อันน่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ น้องๆ เพิ่นสามสี่คนนอนเฮือนหลังนี้เนาะ น้องเพิ่นน่าจะนอนเฮือนหลังนี้พี่น้องเนาะ มาแต่หาหน่อไม้หน่อมันพี่น้องเอ้ย หั้นก็อาบน้ำสระผมเนาะ แต่เช้าๆ น้องเพิ่นก็
เอา อ้าย ขอบใจเด้ออ้ายเด้อ
นี่ทางเจ้าของที่ดินเพิ่นก็กำลัง
มันก็กว้างแล้ว ให้กว้าง โอ้ กว้าง
ให้กว้างอยู่แล้ววะเนาะ สักประมาณจักเมตรยังบ่ฮู้พี่น้อง
สิประมาณ 10 ปลายคูณ 10 ปลายนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าเฮือนดินพ่อตู้นี่ พ่อตู้เฮา ไอ้ต้นพ่อตู้นี่ เขาบ่มีหยังเลย เฮาเบิ่งเฮาขายมีแต่ซื้อรถนั่นแหละ เฮือนก็ยัง
ได้รถตัวนี้บ่เจ้าซื้อเจ้าขายมาให้พ่อตู้เรียกนี่ โอ้
มีแต่
อันนี้ก็
เขา โอ้ย บ่ได้จบ
ครอบครัวน้องทาน้องไม้กับไอ้ต้นเพิ่นนำอีกแน่ <laughs> แล้วก็บ่มีคือกัน
เฮาก็เฮือนนี่ยังบ่แล้วนะอ้ายเอ้ย ประตูก็ยัง โอ้ ยังหลายประตูนี่ก็อยากใส่กะโหลนี่ อยากซื้อเขาแน่ โอ้
เท่าไรก่อนในราคา
40 ล้านแล้วอะ
40 ล้าน ป๊า
ชุดๆ บ่ได้บ่อ้าย ลดอีกนี่นะ ประมาณนั้นนะ
ลด 35 ไป ส่ำนั้นแหละ เฮาก็อยากซื้อข้าวกัน อยากเฮ็ดเฮือนอ้าย อยากเฮ็ดอันนั้นก็ อยากเฮ็ดเฮือนในลี เฮาบ่ได้ตั๋ว คันบ่
ชุดๆ นี่ 35 เนาะ
คูณเบิ่งอยู่บ่บุญ
35 ล้าน
คูณเป็นเงินบาทเบิ่งอยู่
35 ต้องหารเนาะ หาร
650
650 53,846 บาท
53,000 เนาะ
53,000 พี่น้องเอ้ย
พอส่ำนั้นแหละ
53,800 54,000
ลูกหลายเจ็ดคนพุ่นเฮา
ลูกเจ็ดเนาะ
ยังเฮ็ดเฮือนนำบ่ได้เลย
เลยจะขายดินไปต่อเติมเฮือน
ขายดิน เฮายังเฮ็ดเฮือนนี่แหละ เปลี่ยนฝนตกมาเดี๋ยว
ระยะกว้างนี่ส่ำประมาณ เพื่อวัดเฮาอยู่มื้อนั้นคือว่า5คูณ15คูณ20บ่ฮอดอยู่บ่เนาะ
ที่นี่กว้างเลย
เราคือออกไปอีกเนาะ
คือไปอีกบ่
ก็สิประมาณ20คูณ10ปลายนี่แหละพี่น้อง
โอ้ยกว้างแห้งแล้วไห้นี่โอ้แห้ง เฮานี่ไห้ใจดีเลยเฮา
บ่สมมุติว่าเฮาเอาบ่ฮอดกว้างสุพุ่นก็ได้บ่เอาราคาลดลงนำหั้นนะ
บ่ให้
เทื่อกว้าง
มันเพิ่นนี่ไอ้กว้างเลย เพิ่นอยู่เฮ็ดบ่คือประตูนี่อยู่แบบนี้สบาย มีเดินอยู่กว้างๆแบบนั้น
อืม
เขา
อย่ามัน
เดินมันอยู่
อย่ามันบ่ไหวนำราคาอย่างนั้นเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า50,000นี่ก็เฮาซื้ออุปกรณ์ตอนนี้ก็หลายอยู่เนาะคือประตูนี่16ล้านเนาะ
มันเลือกเปะแล้วเจ้าช่วยตัดรันกับผู้แบบนี่ค่าในตุเต้บ่
เออนึกลาเจ้เว้ยยิงเปียไว้คันเปียคือเช็คไว้กันนะ
เช็คแล้วเปะแล้วกระลันนะมันเจ็ดแล้วรันนะอินไอ้ปับกันมาเลือกเปะไอ้ปับดินก็เบิ้นเซ็นเลยกี่ไหนล่ะ
ในนึงนี่ตกลงไว้นี่
อืม
เอาตกลงกันได้ก่อน
ตกลงกันได้ก่อนจังว่าการเรื่องปรับเรื่องหยัง
โตเรื่องมันว่าโตเรื่องเขตเรื่องแดนน่ะจังว่ากันไหมแต่ว่าราคามัน
บ่ว่าสิ
ชุดๆนี่35เนาะ
เออ35เฮายังซื้อเขายังเฮ็ดเฮือนข้ามเมืองลาวนี่บ่เสือเฮายังลายโอ้เฮือนยังบ่แล้วคันซั่นเฮาแล้วเฮือนเนี่ยเอาบ่ได้ขายปลูกมันปะนี่
อืม
เพิ่นนี่คอเฮาต้นเขาเฮาไปต้นกัน
อืม
เดี๋ยวไปโอ้ไปล้มมึงกับหมู่กับพวกก่อนเสร็จเนาะเฮาก็ได้ก่อนโฮมมึงก่อนเพราะงบก็ยังบ่ได้คงได้พอบ่ได้หลายนะพี่น้องเนาะ ชุมเฮาก็อยากซอยน้องเพิ่นอยากให้เพิ่นมงมีหมงเป็นรักเป็นแรงว่าซั่นซะเนาะเพราะว่าอยู่ดินตรงบ่องนี่ก็เป็นของเจ้าคือกันบ่
เออ
อืมเพิ่นก็ให้อาศัยหลายปีแล้วเนาะอายุอาศัยหลายปีแล้วล่ะก็
เขาอยู่นี่ก็บ่ว่าหยัง
อืม
บ่เอาเงินให้เขาอยู่ซื้อ
อืม
แล้ว
แต่ว่าเป็นของเจ้าคือเก่าเนาะ
เออ
แต่ว่าเมื่อภายภาคหน้าหรือว่ามันขมังข้างค่ามากก็บ่ฮู้ได้ตัวนั้นเนาะ
บัดลูกเราใหญ่มาหนูฮู้แล้วบัด
<laughs>
ลูกเราก็7คนแล้วติ
ลูกก็ยังหลายกำลัง
แต่ว่าขายหมงนี่นะบ่ขายบ่ขายหมงบ่เลยบ่งเราอยู่
บ่ขายบนนี้คันขายเขาขายหมดเลย
อ๋อแบบว่าลามลงไปหมด
นั่นนี่อายนี่น้องนี่อายผมที่เถอะ
<laughs>
เขาจะขายอยู่ลุ่มนี่แหละให้ลูกหลานเขาอยู่อีกอยู่นี่ยาอยู่นี่ เอาลายยังลายลูกปันให้เราอยู่ลุ่มนี้
อืม
ก็ว่าสิซื้อเป็นของตัวเองเนี่ยต้องอยู่บุงลุ่มพี่เนาะ
เออ
อืม
ให้สมบูรณ์เลยอยู่เลยเฮาบ่ได้เอาปักหลักเขตไทยเขตมันเลยเอาเสือกแล้วอยากผูกยังก็ผูกแล้วแต่
อืม
เฮาบ่ได้ห้ามดินของเขาเด้
เนาะ
เขาขายแล้วเฮาบ่ได้ห้ามอยากผูกยังก็ผูก
แม่นแหละพี่น้องเนาะมันก็แน่นั่นอยู่แล้วอันนั้นพี่น้องเนาะก็ว่ามันซื้อได้นะเนาะแต่มันสิสู้ไหวอยู่บ่บาดนี้พี่น้องเนาะ4 3 4
35
คิดว่าล่ำ10ล่ำ20นี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ຈັ່ງໃດລະບາດນີ້
เสียสีราคาซ้ำกับประตูก็บ่ได้เนาะ
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເອົາ ບໍ່ມີ
ປະຕູນີ້ເທົ່າໃດກໍເຈົ້າຂາຍ?
ປະຕູນີ້ 15 ຕົ້ນເພິ່ນນະ ເພິ່ນບໍ່ມີຫຍັງອີ່ຫຼີ ປະຕູ ເບິ່ງລູກຫຼານ ລູກຫຼານເຂົາກໍມື້ໜຶ່ງກໍກິນ ມື້ໜຶ່ງກໍອົດເອົາ ສອງສາມມື້ພຸ້ນ.
ອັນນີ້ຄືກັນແຫຼະ ອັນນີ້ກໍຄືກັນແຫຼະ ອ້າຍ ຄອບຄົວນີ້ກໍໄດ້.
ຄັນເຮົາຊ່ອຍເຂົາ ເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງເລີຍເຮົາ. ເບິ່ງເຮົາມີຊື່ໃຫ້ປະຕູນີ້ ມີແຕ່ຄັນລົດນີ້ແຫຼະ ຢາກຊື້ເຂົ້ານຳ ຢາກຊື້ລົດ <laughs> ມັນບໍ່ຄົບ.
ເຈົ້າກໍກະເທີນໃນຊ່ອຍປະຕູ 7 ປີ ກໍຊ່ອຍທາງນີ້ນຳອີກແຫ່ງໜຶ່ງ <laughs> ກະເທີນໃນຢູ່ນຳກັນແຫຼະ.
ເຮັດເຮືອນນຳ ເບິ່ງເຮືອນ
ຊຸມເຮົາກໍຄືພີ່ອ້າຍເຫັນນັ້ນແຫຼະເນາະ ຄືອົບອ້ອມມາເທື່ອລະໜ້ອຍພໍຊິໄດ້ເນາະ.
ຢາກຊື້ເຂົ້າແດ່ອ້າຍ ເຮັດແບບນັ້ນ. ເຮົາບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ ຄັນຂາຍຊ່ຳພໍ່ຕູ້ນີ້ແລ້ວ. ຮອດສອງສາມມື້ໝົດ ກ້ຽງໝົດເລີຍ.
50,000 ເນາະ ຕີໄປ.
ອັນນີ້ກໍຈັກຊິສູ້ໄດ້ຫຼືບໍ່ເນາະ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍລວມວ່າແພງບໍ່ ກໍຢາກຕີວ່າແພງຢູ່ເນາະ ມັນກໍ <laughs> ເພາະວ່າໂຕນີ້ກໍ 16 ລ້ານນັ້ນ ແຕ່ກໍວ່າມັນກໍພື້ນທີ່ຕິດຕໍ່ກັນຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າອ້າຍເພິ່ນກໍຢາກໄດ້ເງິນຕົວໄປເຮັດເຮືອນແດ່ເນາະ. ກໍຖືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ສຸດແຕ່ນຳເຈົ້າຂອງດິນເພິ່ນແລ້ວ ເຮົາກໍຂໍ
ຈະຂໍສຸດຄວາມສາມາດນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຂຶ້ນຢູ່ກັບຜູ້ຊິຂາຍເນາະອ້າຍເນາະ. ກໍລາວກໍຂະມັງຄືກັນລະບໍ່ຊັ້ນ ຢາກໄດ້ເຂົ້າກິນແດ່ ຢາກເຮັດເຮືອນແດ່ ທາງນັ້ນກໍໄດ້ ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ. ເອົ້າ ຈັ່ງໃດກໍດຽວຊິຕິດຕໍ່ຫາໃໝ່ອີກເດີອ້າຍເດີ.
ໂດຍໆ
ເນາະ ຄຳວ່າຈັ່ງໃດກໍພໍຫຼຸດພໍຫຍັງອີກໄດ້ກໍເມື່ອຄິດໃໝ່ອີກເນາະ.
ໂດຍໆ.
ຢ້ານວ່າມັນແພງໂພດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມັນກໍເປັນດິນທີ່ວ່າມັນກໍຢູ່ໃນແດ່ ດິນຕາບອດແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຄຳສົມມຸດວ່າຊື້ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນຢູ່ນີ້ກໍ ມັນກໍຕ້ອງໄດ້ຫາທາງອອກອີກບາດນີ້ນະ.
ທາງກໍເຮັດອັນນີ້ກໍໄດ້ ເຮົາເຮັດໃຫ້ລົດທາງ. ໃຫ້ມັນອອກ ພໍ່ຕູ້ຄືກັນ ໃຫ້ມັນອອກທາງນີ້ກໍໄດ້ ເຮັດທາງໃຫ້ເລີຍ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ວ່າມັນຢູ່ນີ້ບໍ່ໃຫ້ເຮັດທາງ ມັນຊິອອກໄດ້ ໃຫ້ທາງເລີຍ ໃຫ້ມັນໄປ. ເຮົາບໍ່ຫ້າມດອກທາງ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນວ່າຢູ່ເຮືອນນີ້ບໍ່ໃຫ້ທາງອອກ ມັນຊິອອກທາງໃດ ແມ່ນລະວະ?
ແມ່ນ.
ໃຫ້ເພິ່ນອອກທາງນີ້ແຫຼະ. ເຮົາຫ້າມພໍ່ຕູ້ຄືກັນ ໃຫ້ມັນອອກນຳກັນເລີຍ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຫ້າມດອກເລື່ອງທາງ ເຮັດໃຫ້ ແລ້ວເຮືອນນີ້ກໍພໍເຮັດດິນເຮັດທາງໂລດ ອອກທາງສະບາຍ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຍາກນະ ແລ້ວເຮືອນໃຫ້ເພິ່ນເຮັດທາງໂລດ.
ແຕ່ແນວນັ້ນໄດ້ຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ດຽວໄປໂອ້ໄປລົມກັບໝູ່ກັບພວກກ່ອນເດີຊະອ້າຍເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈຫຼາຍ.
ຂອບໃຈເດີ ໄດ້ຈັ່ງໃດດຽວຊິຕິດຕໍ່ຫາອີກເດີອ້າຍເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຫັນວ່າອ້າຍລາວເມືອພັກຜ່ອນກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວ ເພື່ອຄິດໄປຄິດມາຫຼຸດໃຫ້ອີກບໍ່ຈັກເນາະ.
ເນາະ ຄືຫຼຸດອີກ.
ເພາະວ່າມັນກະຢາກແພງຢູ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເອົາໄປຢູ່ຮົ່ມກັນລູກຫຼານໄປ
ໄປ ໄປ ໄປ
ຢູ່ຮົ່ມກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ເອົາ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະເປັນດິນດອນຕອນຫຍ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທີ່ອ້າຍເພິ່ນຈະຂາຍເນາະ. ເບິ່ງກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ນີ້ໄມ້ໄປນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວໝູ່ຊິລອງໂຍບເບິ່ງຄ່າວໆໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເດີເນາະ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ປະມານ 20 ພີ່ນ້ອງເນາະ 20 ໂຍ ຫຼືວ່າ 20 ແມັດເນາະ. ລົງໄປລຸ່ມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ທີ່ວ່າ 20 ຄູນ 20 ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊ່ຳພີ່ນ້ອງເຫັນນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃນລາຄາເພິ່ນເວົ້າມາ 40 ລ້ານ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຊິຫຼຸດໃຫ້ອີກ 5 ລ້ານ ເປັນ 35 ລ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ 35 ລ້ານ ຖ້າຕີເປັນເงิນບາດເນາະ ຖ້າຫານເປັນເງິນບາດກະຕົກຢູ່ 53,846 ບາດເນາະ ຄູນເຣດເງິນຕອນນີ້ 650 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າຕີເປັນເງິນຫຼຽນເນາະ ຕົກຢູ່ 1000 ກວ່າຫຼຽນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. 35 ລ້ານ. 1000 ຫຼຽນກໍໄດ້ 33,000 ພີ່ນ້ອງ 1000 ຫຼຽນເນາະ 33,000. ກໍຕົກຢູ່ 21 ລ້ານ 1000 ຫຼຽນເນາະ 21,450,000. ປະມານ 1,500 ພີ່ນ້ອງເນາະ 1,500 1,600 ພຸ້ນແຫຼະ ເບິ່ງຄັກແລ້ວ 1,600 ປະມານ 1,600 ເນາະ ປະມານ 1,600 ຫຼຽນ ປະມານນັ້ນເນາະ. ຖ້າວ່າຖາມແພງບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບບ່າວບຸນວ່າແພງເນາະ ເພາະວ່າດິນທຳເລມັນກະອັນດຽວກັນເນາະ ແຕ່ລາວກໍເອົາມາຂາຍເພີ່ມຂຶ້ນ ມັນກະອາດຈະແພງຢູ່ເນາະ ມາສົມທຽບກັບດິນປະຕູ ແຕ່ລະຄວາມໝາຍລາວວ່າຢາກຊ່ອຍປະຕູເນາະ ປະຕູລາວບໍ່ມີຫຍັງອີ່ຫຼີ ລາວກໍຊ່ອຍ 16 ລ້ານເນາະ.
สวัสดีพี่น้องเนาะ ฟังเบิ่งเพื่อเรารุดให้อีกพี่น้องเนาะบ่รุดให้กว่านี้บ่เนาะพอได้มีกำลังใจสู้แน่พี่น้องเอ้ย ถ้าสำหรับบ่าวบุญนี่ <laughs> 35 ล้านนี่เบิดกำลังใจอยากสู้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มันอยากแพงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าถ้าบ่ซื้อ เนาะ ก็บ่มีบ่อนอยู่ อันนี้ขึ้นอิงตามทางวาสนาของน้องเพิ่นอีกคือกันเนาะว่าสิมี แท้บ่เนาะผู้ช่วยเหลือเนาะหรือว่าจั่งใด มันก็ บ่ฮู้คือกันเนาะ ตามบุญวาสนาของน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ ใช่แล้วน้องไม้ไปใช่ละ เฮ็ดหยังอยู่ ดังฟืนดังไฟบ่ น้องไม้ ฮู้จักบ่นี่ ฮะ
บ่ฮู้ภาษาลาว
ภาษาเจ้าเอิ้นหยัง
ม่วง
ม่วง ภาษาข้อยเอิ้นมอง มองใส่ปลา
โดย
เจ้ามีแล้วบ่นี่
บ่มี
เออเจ้าใส่เป็นอยู่บ่
เฮาบ่เคยใส่
บ่เคยใส่
โดยเฮาบ่เคยมี
บ่เคยมีบ่เคยใส่แล้วแบบ
โดย
ให้ไว้ให้พ่อเจ้าเด้อ
โดย
ให้พ่อเจ้าเอาไปใส่หรือว่า เฮาไปกางเด้กางมอง กางตามน้ำดักปลาเด้
โดย
แต่ว่าบ่ให้กางบ่อนมี งาไม้งาตอกมันเกาะ เฮากางบ่อน น้ำใสๆ
โดย
<laughs> ดักปลาเนาะเอาไว้จับปลาเด้อ อ่ะเอาเวินเอาให้เจ้าอันหนึ่ง
ใจเด้อ
เออ ตอนนี้สิว่าให้ประตูเอาเรียก7 ปี
โดย
เนาะ เอาไว้ใส่เห็นเจ้าไปจับปลาเนาะมันก็จะได้ง่ายขึ้นเด้อ
โดย
เออ อืมๆเป็นจังไดเนาะได้ฮู้ราคาดินแพงหรือถูก
แพง
แพงเนาะ
โดย
35 ล้าน40 ล้าน
โดย
แพงเลยพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าสิ ได้หรือบ่เนาะเรื่องดินเรื่องดอนตอนหญ้าเขาเนาะ
โดย
แต่ก็บ่บุญก็ยังบ่รับปากเด้อ
โดย
บ่ให้น้องคิดว่าโอ้ทีมงานมา ถ่ายทำน้องแล้วน้องบ่ได้หยังเนาะบ่ให้คิดตอนนั้นเด้อ
โดย
เพราะว่าทำอ้ายก็ในนามสะพานบุญเนาะเป็นสะพานบุญทางผู้ใหญ่เพิ่นอันนี้ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของน้อง เนาะ ถ้าเพิ่นซอยหรือบ่ซอยขึ้นอยู่กับครอบครัวน้องเด้อ
โดย
ทางบุญก็มีในนามสะพานบุญมาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น เนาะ
โดย
<laughs> เอาได้บ่ได้ก็สู้ๆต่อไปเด้อน้องเด้อ
โดย
เฮ็ดหาอยู่หากินเจ้าคือเก่าคือเดิมเจ้าแหละเนาะ
โดย
ทำมาหากินเพื่อปากเพื่อท้องของเจ้าแหละเด้อ
โดย
อืมๆๆข้าวยังหลายอยู่บ่ข้าว ยังจักสอบ
ยังสองสอบเดียวนะ
อืม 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 กินข้าวแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่
โดยยังต้มหน่อไม้
อืม ต้มหน่อไม้อยู่
โดย
เอาซะได้วันศุกร์แล้ว จงไว้ ให้ทีมงานก็ได้เนาะแต่ว่า
โดย
ให้มีแต่ว่าให้เจ้าชุมเจ้ากินโลดเนาะ
โดย
โดย
กินโลดแล้วชุมอ้ายมาจั่งเอาให้ก็ได้ แต่ว่าชุมอ้ายยังบ่มาก็พากันกินโลดเด้อบางเทื่อชุมอ้ายคาเวียกทางอื่นแล้วยังบ่ได้มาหยังหั้นน่ะเนาะ
โดย โดย โดย
บางเทื่ออ้ายมาตอนแลงก็ยังเอาให้ตอนแลงแต่ว่าอ้ายยังบ่มาก็พากันกินโลดเด้อ
โดย
ไปซะเนาะสบายดีป่าลุงแหน่
สบาย
สบายด
สบายดีสบายดี
ีไผลุง
ว่าง่ายเงินสมทบเจ้าตอนนี้นะมีอยู่5 ล้าน
โดย
แต่ว่าเงินตัวนั้นยังอีก30 ล้าน ดูสิได้หรือบ่เนาะ
โดย
โดย
<laughs> สู้ๆต่อไปเนาะบ่ต้องคิดท้อถอยเนาะบ่ต้อง
โดย
เนื้อน้อยต่ำใจตัวเองมีแต่สู้ต่อไปเด้อ
โดย
บ่ต้องคิดว่าโอ้บ่ได้แล้วบ่ต้องคิดเด้อ เนาะ
โดย
ไปก่อนสบายดีเนาะ
สบายด
อยู่ดีมีแฮงเด้อหากินข้าวกินน้ำเด้อ
ี
ไปพี่น้องให้ใช้ลูกชายแล้วตู้เอบีอยู่อยู่บ่สิฝากมองนำเพิ่นนี่สิคืออยู่บ่พี่น้องเอ้ย ฝากนำพ่อน้องหลานน้อยก็ได้เนาะ ยันลูกเพิ่นบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะ เราบ่อยู่ พ่อน้องหลานน้อย ฝากมองให้ประตู7 ปีนะ ฝากมองให้พ่อเพิ่นนี่เด้อประตู7 ปีเด้อ
อา
เราบ่อยู่เด้อ
อืมๆจ้ะๆ
<laughs> บัดไปใส่บ่ได้ไปใส่นำกัน
จักหน่อยละมา
<laughs> เด้อๆโอ้งามเนาะพ่อเนาะ
อือ
ยังขนาดสีห้องพื้นเสียได้นี่เนาะ
เออสีห้องพื้นนั่นน่ะ
ใส่สีบัวบ่
สีเขียวๆเขาว่า
สีเขียวๆสีบัวอยู่ใช่สีบัวในร้านในบ่
อยู่ในเออ
น้องหลานน้อยมักสีบัวให้เพิ่นอยู่ใน
อืม แม่น
พี่น้องสีเขียวเนาะ
เออโอ้
สว่างสว่างเนาะสะท้อนแสงโอ้งามเลยนี่ ทาผู้เดียวเลยบ่นี่
ผู้เดียวเช้านี้แน่เติมเบิ่งนี่
ดีละเป็นสร้างตัวเองในตัวเนาะบ่ต้องจ้างใคร
อืม เฮียนอันนี้นะเงินเป็นเงินชาตินะ
ได้ๆๆพอได้แก้ไขไปเนาะ
เฮียนแล้วเออ
ดีกว่าจ้างเขาแพงเด้จ้างเขาบ่มีเงินเนาะ
จ้างก็บ่มีเงิน เขาจะได้4-50มีเงินมาแต่ไส
เออ <laughs>
เฮาก็หมดเลยงบ ก็ได้เงินเท่านั้น
เออ อืม
เงินเฮ็ดมันเงินไปรับจ้างของหมู่ก็หมดแหละ
ได้ๆ
เราชื่อก็บ่คุ้มมัน
อืม อ๋อนี่แหละมาถามเบิ่งเรื่องที่ดินเพิ่นเนาะเพิ่นสิขายก็
มันเบิ่งดินอยู่หั่นใกล้หนองน้ำมันบ่แพงปานใดอะ
เท่าใด บ่แพงบ่อยู่หั่น
อืม
เพิ่นสิขายใช่บ่
เพิ่นจะขายได้ยินเขาเว้า
เฮือนน้องน้ำบ่
อืม
เออ
เฮ็ดเฮือนหนองน้ำนะตั้งเทิงนั่นเด้
อ๋อ
ข้างๆมื้อนั้นนั่น
ได้ๆๆเพิ่นสิขายแต่ว่า
นั่นน่ะเราเว้ามื้อนั้น
พ่อยังบ่รู้เนาะว่าเพิ่นสิขายเท่าใด เจ้าของดินเพิ่นก็อยู่ในบ้านนั่นแหละเนาะ
เอออยู่บ้านใกล้หันเลยตั้งเทิงนั่นน่ะเจ้าของดิน
เออเราจะไปทางน้องน้ำเบิ่งเนาะ
อืม
น้องน้ำคือสิรู้อยู่บ่ของน้องน้ำเพิ่นรู้อยู่บ่เนาะ
ก็ไอ้น้องเขานั่นแหละดิน
เออ
ดินไอ้น้องเขาผู้ตายนะดินผู้ตายผู้เฒ่าๆคนนั้นนั่น
อืม ได้ๆๆ
แต่เขาซื้อแล้วจุนี่ซื้อเขาจะขายคือ
อืม
เขาบ่มีเยอะเฮือนเฮ็ดเฮ็ดเฮือน
คือสิบ่แพงคือสิบ่แพงส่ำนี้ดอกเนาะ
อืมบ่แพงเอ้ย
อยู่นี่ 30-40 ล้านลดอยู่ 35 ล้านพี่น้อง
ซื้ อบ่ได้เลยนี่
<laughs> แพงอยู่เนาะบ่อยากไหวเฮาก็ เออ ยังเฮ็ดเฮือนยังได้หลังหนึ่งบ่ได้35 ล้าน
มันบ่ขายก็บ่มีไผซื้อเลยต่อไป ถ้านี่ก็เฮาญาติ
แม่น
ให้ไปแต่ทางย่างซื่อๆรถบ่เข้าอีก ไปใช้ตะนางอีก
แม่น
ไผอยากซื้อ
บ่ได้ให้ประตูเพิ่นเที่ยวซื้อ
อยากซื้อบ่มีดินอยู่ช่วงนี้ทุกข์ยากกัน คันเขามีเลยเขาบ่อยากซื้อแบบนั้น
บ่มันก็แพงอยู่คือขายประตูอะ16 ล้านเนาะมันก็ส่ำกัน
แม่น
ถ้ามาขึ้นแบบนี้มันก็
สำคัญ
มันทำเลกันเดียวกันเนาะ
ไอ้น้องกัน
ถ้าว่าอยู่หน้าทางนี่คืออยู่เนาะ
แม่น
เอาจังว่ากันพี่น้องกันนะสิได้หรือบ่แล้วสิติดตามชมกันแหละวุฒิสิไปลองถามอยู่พุ่นเบิ่งเนาะ
โดยโดยโดย
ว่าเพิ่นสิขายเท่าใดเนาะขอบใจพ่อน้องน้อยหลาย
โดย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 
โดยโดยโดยไปก่อน <laughs> ไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดยโดยไปก่อนละบ๊ายบาย ไปซะพี่น้องกันได้ติดตามชมกันต่อไปเนาะคลิปหน้าคลิปนี้ก็ มาทับทามเบิ่งที่ดินเนาะไปพี่น้องสิว่าจังใดว่ากันใหม่เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ